ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมในยามเช้าครับ วันนี้ก็จะบรรยากาศดีๆครับ ก็จะมาทำนาคอีกแล้วครับ ก็จะมาใส่เกล็ดพญานาคตรงนี้นะครับ เตรียมปูนเตรียมอะไรที่จะใส่ พอเช้าสายๆนะครับ วันนี้บรรยากาศดีๆนะครับ ก็จะทำตรงนี้ ลงไปถึงข้างล่างครับ โค้งลงเสาไปถึงก็ คงจะได้ขนาดไหนก็ชมกันนะครับ ทุกท่านครับ จะใส่ข้างล่างด้วยครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ทุกท่านครับ ครับก็จะเริ่มต้นใส่ไปก่อนครับ ขั้นแรกก็จับใส่ใจไฟครับ อาจจะมืดนิดนึงครับ ข้างบนก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ โค้งๆลงไปครับ ก็ใส่สองข้างครับ ฝั่งหน้าฝั่งหลัง ข้างฝั่งโน้นด้วยครับ ทำงานก็เรื่อยๆไปครับ ใส่ครับ แบบว่ามันก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ก็จะมาลักษณะนี้ครับ ไปถึงล่างนะครับ มันก็จะต้อง ใส่หลายวันครับ หลายวันก็จะได้ ครับก็จะไล่มาเรื่อยๆครับ พอดีช่างเขาว่างพอดี สายๆเราก็จะมาใส่เกล็ดถึงวันนี้คงจะได้เยอะอยู่นะครับ พรุ่งนี้ อาจจะได้ทำสันหลังครับ จะย้ายนั่งร้านลงแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ อนาคตก็ไม่แน่นอนครับ มัน ฟ้าฝนครับ ช่วงนี้ฝนก็ไม่ตกมา ก็ตกอยู่นะครับ แต่ว่ามัน จะเป็นลักษณะ เหมือนว่ามันตก ไม่ค่อยจะแรงครับช่วงนี้ เราจะใส่อ้อมเสาอย่างนี้ครับ ไปตามภาษาคนทำงานครับ ข้างบนไม่ค่อยมีใครเห็น ใส่ไปตามภาษา ครับสำหรับฝั่งนู้นก็ใส่ได้มาพอประมาณแล้วครับ ก็จะใส่ต่อ ในช่วงนี้ครับอาจจะสองข้างครับ วันนี้ได้มาเร็วหน่อยนะครับเพราะช่างเขาช่วยใส่ปูนใน เกล็ดด้วยครับ ได้เยอะเลยครับ ก็จะจับใส่จับใส่นะครับ ครับก็ใส่ได้มาเยอะแล้วนะครับก็ไม่ค่อยจะสวยครับใส่ให้มันเสร็จๆไป เพราะว่ามันอยู่ข้างบนครับ นี่ครับ ก็ดูดีอยู่นะครับตอนนี้ถ้าจะใส่ชั้นหลังได้อยู่นะครับตอนวันนี้ ใส่แค่โครงสร้างเพราะว่า ก็มีช่างมาช่วยก็เร็วหน่อยครับ ช่วยใส่ปูน เรื่อยๆครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งครับ ชั้นหลังมาน่าจะได้ใส่นะครับคอยดูตอนบ่ายๆครับ ครับตอนนี้แดดก็ร้อนนะครับแดดร้อนแล้วแต่เราก็จะมาใส่สันหลัง สำหรับเกล็ดเราก็จะเอาแค่นี้ก่อนนะครับมันติดนั่งร้านครับตรงนี้ เราจะมาใส่ตรงสันหลังตรงที่เราจะใส่สันหลังก็จะเพิ่มปูนตรงนี้ครับ เป็นแนวไปก่อนนะครับจะเพิ่มไป แดดกลางวันครับ ครับก็จะใส่ปูนตรงนี้นะครับ จะรูดไป ขั้นแรกก็ต้องเอา ปูนปิดร่องกันครับ แล้วก็จะมาปัด เพื่อที่จะทำสันหลังครับหลายขั้นหลายตอนก็จะได้แต่ละอย่าง ปูนก็ดันเหลวอีก ก็พอได้ครับสักพักนึง ก็จะโค้งไปตามสันท้องครับ นี่ครับ เอา ไล่มาแดดก็ร้อนครับแดดร้อน เราก็จะใส่ปูนตรงนี้ เสียงกาก็ร้องครับฝั่งนู้นไม่รู้ได้อาหารอะไรกิน อ้าวกามันบินมาทางนี้ สงสัยจะได้ของกิน ใส่พื้นไว้ก่อนครับตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมาปั่นลายในวันพรุ่งนี้ ครับ ครับตอนนี้ก็โค้งเข้ามาตามเสา เดี๋ยวเราใส่ปูนไปก่อนแล้วค่อยมา แต่งขอบครับอันนี้เป็นการรองพื้นที่จะ ใส่สันหลังในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ทำไม่ได้แน่เพราะว่า ปูนก็ยังไม่แข็ง นี่ครับ ติดนั่งร้านครับข้างล่าง เดี๋ยวช่างเขาก็ปัดตามมาครับ เรียบๆเข้าครับ ดูสกปรกนะครับตอนนี้ ครับตอนนี้ปูนก็เริ่มจะแห้งแล้วครับมาตัดขอบนิดหนึ่งเพื่อที่จะแต่งครับ โอ้ยแดดร้อนเลย กลางวัน แดดร้อนกลางวัน ก็เอาให้เข้ากัน ลากเส้นก่อนครับ โอ้ยหลุดเลย นี่ครับ ค่อนข้างยากนิดนึง ปูนแข็งเร็วครับ ครับช่วงนี้ก็ได้มาเยอะแล้วจะใส่ตรงสร้อยตรงนี้นิดนึง น่าจะเป็นตรงนี้เอากะเอาตรงไหนก็เอาเถอะมันอยู่ข้างบนครับ แต่ไม่มีใครเขามองหรอกครับ นี่ครับก็จะไหลลงมา ที่ว่านี่ก็คือว่าข้างหลังมันโล่งตรงไหนโล่งเราเอาตรงนั้นเลย นี่สะดวกครับ นี่นะครับเป็นการทำงานที่มีความเชื่องช้าเพราะว่าแต่ละจุดแต่ละอย่างมัน ไม่ใช่ว่าจะใส่แล้วจะได้เลยครับ มีพื้นฐานมี การรองรับครับมีการวางแผน งานแต่ละอย่าง มันก็เป็นไปตาม วิถีครับ นี่ครับเราจะวางก่อนแล้วเราก็จะปัดครับ ง่ายๆครับ นี่ ก็จะไหลลงแล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะได้มาทำ ทั้งวานให้เขาครับปั่นเล็กๆข้างบน ไหลไปข้างล่าง เรียบๆนี่ครับ แค่นี้เดี๋ยวเราก็เอาแป้งปัดครับ สำเร็จครับ ครับตอนนี้ก็เราก็วางพื้นไว้ได้สำเร็จแล้วนะครับรอเป็นพรุ่งนี้ค่อยมาทำครับมาเดินไม่รู้พรุ่งนี้จะเสร็จหรือเปล่าครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับกับการทำงานวันนี้ก็ได้ มานิดหน่อยครับ คงทำต่อไปไม่ได้ครับต้องรอปูนแห้งขอบคุณครับ